ครับและตอนนี้เราก็อยู่ที่ B Auto House พระรามสามเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมีอะไรไปให้ดู เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปดูกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ถ้าใครที่สนใจจะสั่งรถใหม่นะครับ ที่เป็นรถในฝันซุปเปอร์คาร์ สปอร์ตคาร์ เอส ยู วี Luxury Car ก็สามารถติดต่อฟูจิที่ ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลยนะครับ หรืออ่ะกดตามเดี๋ยวผมขึ้นให้ ไลน์ ไอ ดี Fuji ซี เค แล้วถ้าใครอยากได้คันไหนก็ติดตามกันมาได้เลยนะครับ ทักมาเลย และนี่ก็คือรถที่ฟูจิจะพามาดูในวันนี้ครับ วันนี้จะพิมพ์ไม่จะเล่ากันคร่าวๆก่อนเพราะว่า เดี๋ยวเออรอบหน้านะครับจะมาเจาะลึกให้นะครับ คร่าวๆคือ ตอนนี้เนี่ย อันนี้คือ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะครับ Porsche รุ่นใหม่ที่เป็น เก้าเก้าสองจุดสอง นะครับ ข้อแตกต่างคือว่าไฟท้ายใหม่ไฟหน้าใหม่นะครับ มีล้อดีไซน์ใหม่สีใหม่ให้เลือกภายในใหม่นะครับ ไฟหน้าแบบใหม่ กันชนหน้าแบบใหม่นะครับเครื่องยนต์นะครับก็จะแรงขึ้น นะครับ เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากเกิดจากเอาเทอร์โบของตัว จี ที เอ็กซ์ เนี่ยมาใส่นะครับทำให้เทอร์โบมันใหญ่ขึ้นทำให้มันแรงขึ้น เพิ่มขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครอยากได้รถรุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถแวะมาดูได้นะครับฟูจิมีให้เลือกหลายคันหลายสีนะ อ่าเดี๋ยวให้ดูภายในคร่าวๆแล้วกัน ดูไฟก่อน ไฟก็เป็นตัว เทคโนโลยีใหม่นะครับ ข้างในเป็น สามหมื่นสองพัน พิกเซลก็จะคม มากขึ้นนะ อันนี้เป็นสี Cartagena นะครับ Yellow นะครับ จะออกเหมือนคล้ายๆกับเขียวมะนาวเหลืองมะนาวนะ ก็สวยดี ต้องดูคันจริง คันนี้ออปชั่นครบนะครับ ไฟสองพื้นนะครับ blind spot ลิฟต์หน้าแล้วก็ sport exhaust นะครับ จอตรงนี้นะครับที่เปลี่ยนไปคือจะเป็นจอดิจิตอลล้วนนะครับ ตัวก่อนหน้านี้จะเป็นจออนาล็อกตรงกลางนะ ปุ่มสตาร์ทรถนะครับ จะเปลี่ยนเป็นปุ่ม push start แล้วจะไม่ใช่บิดนะครับ เหมือนรุ่นก่อนหน้านี้นะครับ Sport Chrono นะครับ ถ้ามี Sport Chrono ตรงนี้จะเป็นสีแดง ถ้าไม่มี chrono ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ ก็หมุนได้เหมือนเดิมนะ กด boost ยี่สิบ วิได้เหมือนเดิมนะครับ เบาะอันนี้เป็นเบาะ สิบสี่ way นะครับ สีดำปักหัวหมอน ก็ถือว่าสวยงามมากๆ วันนี้ก็จะ มาคร่าวๆแค่ นี้แล้วกันนะ แค่ประมาณ สองสาม นาทีก็ถ้าใครชอบนะครับ เก้าเก้าสองจุดสอง มาใหม่ นะครับ ด้านหลังตรงนี้เปลี่ยนขึ้นนะครับ inlay เขาจะเปลี่ยนขึ้นแล้วก็ตรง bumper ท้ายนะครับ หน้าตาจะเปลี่ยนขึ้น ตรงนี้จะมีเส้นกล้ามเนื้อเล็กน้อยนะครับ ถ้าใครชอบ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ และเดี๋ยวไม่เกินวันจันทร์วันอังคารเดี๋ยวฟูจิจะมารีวิวเต็มๆให้อีกทีนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบรถ เก้าหนึ่งหนึ่ง หรือว่ารถซุปเปอร์คาร์อะไรก็ตามก็สามารถทักฟูจิเข้ามาได้ครับ รบกวนนะครับ เพื่อนๆที่ชอบก็คอมเมนต์กันเข้ามานะได้นะครับ ว่าอยากดูข้อมูลอะไร แล้วเดี๋ยวรอบหน้าผมจะ พยายามอัดนะครับ แล้วก็ถ่ายสิ่งที่ทุกคนอยากรู้มาให้นะครับ ก็ถ้าใครชอบนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ ฝากแชร์กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ